ใช้เงิน สองพัน บาท สามสิบ วันวันที่ ยี่สิบสี่ วันนี้ก็มีออกมาถ่ายงานอีกแล้ว จีก็เลยจะพาทุกคนมาตามติดชีวิตการทำงานของจีซะเลย วันนี้ก็เริ่มออกมาถ่ายตั้งแต่ หกโมงเช้านะทุกคน ระหว่างนี้เราก็จะมาเก็บภาพบ่าวสาวแล้วก็พวก backdrop ช่วงนี้บ่าวสาวเขาก็จะไปเตรียมตัวนะ ระหว่างรอเราก็มากินมื้อเช้ากัน ทางบ้านเจ้าภาพเขาก็จะมีข้าวต้มเป็นหม้อๆให้เราไปตักกินเองนะจริงๆไม่หิวเลยอ่ะ
จริง
อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าจีไม่ค่อยกินข้าวเช้าใช่ไหม แต่ก็กินไว้เพื่อรองท้องส่วนมากพวกช่างภาพก็จะไม่ค่อยได้กินมื้อกลางวันหรือไม่ได้กินตลอดทั้งงานเลยเราต้องเก็บภาพความประทับใจให้ครบทุกรายละเอียด
ส่วน เพราะ
ก็เลยไม่มีเวลากินนะทุกคน พอถ่ายเสร็จแล้วบางทีโต๊ะจีนก็เก็บแล้ว บางทีก็หมดแล้วอะไรประมาณนี้ ตำแหน่งที่จีทำอยู่ก็จะเป็นช่างภาพสาย candid นะ จีก็จะคอยเก็บช็อตที่มีความซาบซึ้งความประทับใจยิ้มให้กันกอดกันส่วนมากจีก็จะแอบถ่ายตอนที่เขาเผลอๆกันนะ
ส่วน
เพราะว่าจะได้ภาพที่ธรรมชาติมากส่วนเด็กเอ็นเขาก็จะถ่ายเป็นกล้องหลักเวลาถ่ายรูปหมู่ถ่ายญาติถ่ายบ่าวสาวเพื่อนเจ้าสาวเงี้ยเด็กเอ็นก็จะเป็นคนเก็บภาพทั้งหมด
ส่วน
การทำงานของวันนี้ก็จะประมาณนี้เลย นี่อย่างที่บอกอ่ะเราก็ไม่ได้กินข้าวที่บ้านงานนะ เราก็เลยต้องออกมาหาอะไรกินเอง วันนี้เด็กเอ็นบอกอยากกินลาบเหนือกับต้มแซ่บนะ แต่พอมาถึงที่ร้านต้มแซ่บไม่มีอ่ะเราก็เลยสั่งแกงแคมาแทน ส่วนตัวจีจีก็ไม่ค่อยหิวนะ จีก็จะกินข้าวเหนียวประมาณ สองสาม คำแล้วนอกนั้นก็กินกลับเล่นๆไป ขอเล่าช่วงตอนเย็นแล้วกัน คือพอจีกินเสร็จก็กลับบ้านไปใช่ไหมทุกคน นอนหลับไปสามรอบเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเหนื่อยหรือว่าอากาศดีแบบว่าจีตื่นมาแต่ก็ยังไม่อยากลุกอ่ะทุกคนเป็นอย่างเงี้ยสามรอบ
คือ
ตื่นจริงๆอีกทีก็คือทุ่มสองทุ่มเลยทุกคน จีก็เลยนอนนึกนะว่าจะกินข้าวเย็นดีไหมนะ แต่สรุปก็คือไม่กินนะ เพราะว่ารู้สึกว่านอนอิ่มแล้วก็เลยไม่หิวอ่ะ ใครเคยเป็นบ้างอ่ะ มาสรุปยอดกันวันนี้เราก็ไปช่วยงานเด็กเอ็นนางก็เลยเลี้ยงมื้อนี้นะ ตอนนี้ก็เหลือเงินห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท